ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่ง chanel ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานรถ M6240 นะครับเนาะ เดือนหนึ่งแหละ กำลังพ้ออีกเทื่อนึงงานเนี่ย เพิ่นมาคันเดียวครับ เฮ็ดงานชั่วโมง งานถมแหน่นิดหน่อยครับ ไล่ปรับพื้นที่เพิ่นจะปลูกยาง ป่าอ้อยนี่ก็ได้ไล่โละถิ่มครับ ต้นไม้สามต้น สี่ต้นก็จะได้เอาออก แต่ว่าเป็นต้นไม้น้อย ผานเพิ่นก็แตกไปแล้วเนาะครับ ใบหนึ่ง ผานแตกเลยเมื่อกี้ปัง เป็นงานชั่วโมงเนาะครับเนาะ บ่แม่นงานเหมา มันก็จะบอกราคาบ่ได้ ไล่ปรับแล้ว แล้วอาจจะได้ลงหางให้เพิ่น อันนี้เป็นหัวโพนเนาะ ดินก็จะแข็งๆ แหน่จักหน่อย ไล่ปรับนี่ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นอาจจะไปเปลี่ยนใบผานใหม่ หาใบเก่าอยู่ในบ้านใส่ สิมีบ่ล่ะ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อฮอดใบผานแล้วเด้ ใบหนึ่งก็ตก 2,000 กว่าบาทเนาะครับเนาะ เฒ่าแก่มันว่าเบิกเงินก่อนไปซื้อใบผานว่าซั่น เฒ่าแก่เพิ่น
ว่าบ่ทันเอา
เนื้อที่ก็บ่หลายหรอกครับ 6 ไร่ ปรับเพิ่นสิปลูกยาง งานของทีมงานเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ งานมันน้อย มีอยู่มีน้อย มันพอสิได้ถ่ายได้หยังครับ ส่วนหลายก็จะเป็นงานชั่วโมงนะครับ มันบ่ค่อยจ้าง มีแหน่ ดีแหน่ รถดำเพิ่นเอิ้นไปล้มดิน ไปหยังซอยเล็กๆ น้อยๆ บ่พอสิได้หยังหรอกครับ จอดรถหางานนำเขา มันบ่แม่นงานรถไถหาเอง มันก็เลยราคามันบ่ดีปานใด สามรถร้อย บ่พอสิได้หยัง คลิปนี้ก็เบิ่งเอาส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่ กดถูกใจ เปิดการมองเห็นให้ผมนำแหน่ แต่ว่าได้เบิ่งคลิปของผมแล้ว ม่วนบ่ม่วนกดถูกใจไว้ก่อนก็ได้ ภาพวิดีโอก็สิสั่นแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเป็นกล้องบ้านๆ กล้องธรรมดา บ่ได้มีเงินซื้อกล้องดีๆ โทรศัพท์ดีๆ คือเขาหรอกครับ สวัสดีครับ